สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าวันอังคารครับผม ผมแรงงานไทยที่ ไต้หวันนะครับ มาทำงานที่ไต้หวัน นี่จะเข้าปีที่สามละ เข้าปีที่สามก็ ทำงานเกี่ยวกับ โรงไฟฟ้าหรือว่าเป็นโรง ก๊าซโรงท่อน้ำมันครับ เป็นช่างประกอบครับ มาแรงงานไทยก็ เงินเดือน แล้วก็ค่าแรงก็พอได้นะครับ พอได้ส่งให้ครอบครัว สำหรับคนไหนที่อยากมา ก็ถ้ามีการสอบหรือว่า มีออเดอร์ คนเข้ามาตอนนี้ก็งานก็ยัง จะไปงานแล้วครับ จะ ไปงานแล้วว่างานจะหมดหรือว่าต้องรอรอก่อน คนที่จะมาแรงงานไทยที่ไต้หวัน สำหรับที่ จะมาเกี่ยวกับ ก่อสร้างสร้างปูน หรือว่างานโรงงานก็มีตลอดครับ สำหรับงานฝีมือหรือว่างานต่อท่อก๊าซท่อน้ำมันเป็น โรงไฟฟ้านี่ก็ต้องรอ รองานขึ้นครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตื่นเช้ามาก็ ออกมาดื่มไมโล ดื่มกาแฟ รับบรรยากาศที่สดชื่นครับ รอขึ้นรถ จากที่พักไป ที่ทำงานก็ประมาณยี่สิบกว่ากิโลครับ นั่งรถก็ประมาณ สามสิบหรือสี่สิบนาที ก็ตรงที่ผมอยู่นี่ก็เป็นเขตไทนานครับ เขตไทนานที่หน้างาน โรงไฟฟ้าของผมนี่ก็ ประมาณ เกาสงจากไทนานก็ นี่นั่งรถ อย่างไวก็สามสิบห้านาทีครับ ตรงที่หน้างานผมอยู่เป็นเขตของเกาสงครับ ลูกสาวก็จะมา ดื่มไมโลครับ เอาบรรยากาศสดชื่นก่อน ไปทำงานนะครับผม นะครับขอเป็นกำลังใจให้แรงงานไทยครับที่มา ทำงานประเทศไต้หวันนะครับ ก็ ทุกคนมีภาระมีครอบครัวนะครับผม มาก็ ตั้งใจทำงานตั้งใจเก็บเงินนะครับ และครอบครัวของเรานะครับ ขอบคุณครับผมสุบรรณสังแก้วนะครับผมหรือว่าเบากะบาลนะครับ